ครับอันนี้ก็
นี่นะครับใส่ทุกอย่างนะครับ
เรามาดูนะครับ
จะทำกล้วยตากให้กินนะครับ
กล้วยตากหรือกล้วยทอดลุง
กล้วยทอดนะ
ดูริ้นนะดูริ้น ดูริ้น
กล้วย
อะไรเหรอ
พี่แจ๊ดเลยบ่ครับเจน
เอาอยู่ฝั่งนู้น
ออกมาเมื่อเช้า3-4หน่วยอะไรบ้างล่ะ
อยู่ฝั่งนู้น
เอาบ่
นาทีแล้ว
โอเคไม่เป็นไร
หายไปสิเลย
กี่นาทียาวๆเลย
เอาไว้สิเลย
หัวกลางแทบแตก
ซี่มานะซี่มาหาคอยนะซี่มาหาเรื่องบ่
อืม
นี่ต้องเทใส่ถาดไหมแม่
เอาไว้สิเลย
เออแล้วแต่
อร่อยแล้วอร่อยแล้ว
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
ขาดผักแม่นะ
หอมเป็นหอมด้วยพี่น้อง
มาโมงมาโมง
มะโมงมะโมง
มาดูดีๆนะครับ จะใส่อะไรอีก
ตู้เย็นดีกว่ามั้ง
เอาแม่ใส่อะไรอีก
ใส่ไข่นกกระทาอีกบ่
ใส่ความอร่อย
โอ้นี่อะไรนี่ไข่นกกระทาบ่เนี่ย
เห็ด
เอ็ด
ว้ายเห็ดบ่
จ้า
แซ่บเป็นแซ่บวันนี้นะพอยังเข้มมาก
นะกรอบ
ไม่เป็นไรแม่
แบบนี้อะไรนัวๆเนี่ย
นัว
ผักสะเงะผักเน่าผัก
โอ้โหของโปรด
เดี๋ยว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 
อันนี้แหละคือ
ความหอม
ไก่ย้อนแกงแบบนี้แม่เลย
เออวันนี้ครัวแตกแล้วเนาะเฮา
โอ้แกงใส่
มาเอายังก่อนจะใส่กระโตกเลยบ่ยาย
แกงใส่
กระโตกเข้าไปใช้เอา
ปีกไก่
คันซ้ำบ่เฮ้ย
กระโตกที่คอยให้เจ้ามากินนี่นะ
ใส่
แกงใส่ปุกปีกไก่ โดยวันนี้ แม่ออฟลงมือเองนะครับ
เฮ้ยตาเขาลุงแม่ตัวนั้นนะพอดีนี่
ตักแล้วตักแล้วพี่น้องตักแล้ว
ไม่มีคนพิเศษนะกินกันหมดเลยนะ
แม่กินด้วยกัน
แล้วตักแล้ว
นั่งด้วยกันทั้งหมดเลย
นั่งเป็นประธานเลย
ผู้หญิงผู้ชายนะ
ไม่ต้องจ่ายเงิน
ไม่ต้องจ่ายเงินนะ
อิชิตังวิชิตังตุมหัง
ปฏิตังตุมหัง ชิปเมวะชมิชันตุ
มากินก่อน
พี่ปีกับพระเจ้า
อ๋อจึงลงไป
ไปพอมาพอ
จึงลงไป มาจิโก้ค่อยกินบ่แกงหน่อไม้นะ
เขาเสาเลย โอ้ยเขาเสานะมา
มา
ถ้วยนี่ก็ได้
วางชัดชัย
บวกเจาะบ่ถ้วยเนาะปากบินบ่ล่ะ
คุณเกม
อ้าวผู้หญิงบ่กินบ่ผู้หญิงน่ะ
กระเบื้องนี่สงสัยจะปวก
อ๋อ
หุ่นไม่ดี
นั่ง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 ด้วยกันเรียงไปเลย
ทำเป็นรู้ดิ
อืม อืม
เอาอีกแล้วยายสมอนเอาอีกแล้ว
เยี่ยมครับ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 
แพ้ตลอดเจ้านี่
อืม
ไม่ปะทะกันตอนล่าง
โอ้ย
พูดน้ำเขาอีกแล้วปั่นเจ้าของหลังน้ำเขา
คิดเป็นลูกเขยยายสมอน
มากับมาสวยๆ
เอา
มาแล้วพูดแล้วก็จะมาเป็นยังค่อยบิน
ตกใจ
ล่างได้ล่างให้เรือมาถวยซ้ำอ่ะนะ
เป็นลูกเขยยายสมอนแล้วเออ
มาพ่อมาพ่อ
อืม
มาหน่อย
เอามานอกไปเลย
มาเด้อกินข้าวทุกคนนะ
คนลงมือ
ข้าวมา
ล้างมือวะลงกินข้าวอ่ะทุกคนไปกินข้าว
เอิ้นกินให้แลนใส่
ก็เป็นความ
มาลุงกิมมาลุงกิม
เอิ้นใส่ให้แลนหนี
นี่ค่ะลุง
มาลุงวางมา
ก็คือเรียกทุกคนกินข้าวเวลาลุงกินข้าวลุงก็จะเรียกทุกคนกินข้าวเนาะนะคะ มันเป็นความอบอุ่นภาพบรรยากาศนะคะ เป็นพี่น้องนะคะความสุขนะทุกคนเนาะ
มามาสตรีนะมานะผู้เลี้ยงผู้
เข้าแถวลุกเข้ามาลุงมาแม่ชิดมา
โอ้เจ้ากล้าถอดหมวกให้ข้อย
โอ้ยเขาว่าพ่อกัน
ระวังเด้อของแล้วขึ้นได้ไปหาบายตัวที่ตัวแดนได้
แม่ไม่กินบ่แม่
ปฏิโดปฏิดีดองดีดองอยู่เลย
ไม่ธรรมดาที่ไหนน่ะ
เอาเลยพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวรับประทานอาหารร่วมกัน
เมื่อกี้นี่
ขาตั้งที่เป็นตะย่านไทยลุงวางเอ้ยใครอย่ามาซูนนะใครอย่ามาซูนขาตั้งลุงวางนะ
เงี้ยอยู่เด้
เออโอ้พอแล้วพอแล้วอยู่เฉยๆเลยลุงวาง
นี่แหละ
เออ
ไม่แห้งตัวเด้อ
โอ้โหเจ้านี่ทำแบบเสียวเลยอะเสียวเลยนะนี่เอาถ้าเจ้านั่งตรงนี้เลยเต็มเลยนะ
เต็มบ่
เต็มเลยเจ้าอ่ะ
คือว่าต่ำใส่แจวแมงตวดน่ะคือว่าต่ำปกปกปกใส่แจวอ่อนหัวโป่งได้ไหม
ยังหอมเนาะ
เออ
อันลุงวางมาย้ายใหม่นะเสียว
แห้งนะทำให้เจ้าให้มึงด่านะ
ตัวมันเหนียว
เอากินเลยพี่น้องเอาแบบบ้านเขาเนี่ย
หาแจวเดี๋ยวสั่น
ตำแจ่วลุงกันเยอะตำแจ่วคุณลุงเดี๋ยวเอาเนี่ยสักอย่าง
เอาออกมาตำใส่แจวเลย
แม่นบ่เป็นหน่วยเลย
มาแล้วแมงกุจีแมงหอมนี่แหละแมง
ก็กลับเขาทีละ3-4ตัวเบิดเลย
หมดแล้วลุง
มันกับลึกโพเนาะปานบ่เคยได้สแต็กเนาะ
ของแท้ของแท้ของแท้มันเป็นคำอีสานบ้านเฮามันเป็นหยังหรอก
โอ้ยก็กินข้าวกับสแต็กกันเดียวกันล่ะมันก็
มันเป็นคำธรรมดา
ภาษาพ่อคุณล่ามเลยแม่นบ่อีพ่อเออ
AI เขาฟังภาษาต่างประเทศ
บัดอีโป่งล่างอะนะสแต็กแดกตับมันคือดังตายมันแท้
ว้าว
อันนี้ได้ชื่อช่องเขาอะไร
เออมันคอยว่าผมคือจังเป็นบ่มวนเลยเนาะ
มันไปว่าก็สิตายเลยดิ
เออเอาใส่ให้เบิร์ดเก็บออกให้เบิร์ด
โอ้ผู้ใดเอาไส้เนาะบาดนี้พี่ร่ำแน่นอนนี่บาดเนาะ
นี่ไว้โป้งอยู่บ่ได้นี่
โอ้ยของแซ่บอยู่เนาะ
เอ้ยตำใส่แจ่วซะก่อนกินน้ำเดียวดอกคุยแจ่วกันบัดนี้
อ่า
ดี
โอ้โหหัวคุณลุงหมักเลยนี่
เอามันขึ้นมานี่คือมันด่างก็ตำแจ่วหรอวะมันก็แซ่บบัว
แสดงว่า
กินข้าวบ่จ้ำแจ่วมันมองจ้ำหาของวางเลย
ไปกินข้าวไปลงวาง
ไปเอาขากล้องที่เขาเปิดฟ้ากินแล้วก็เอามาเถอะใส่บาตรถามพระ
แย่ประเทศงานหน่อยสิว่าเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนสิว่า
โยมมาให้พรก่อนให้พรก่อนได้
แขนเลย
เอาเนี่ย
มากินมากิน
เอาใหญ่สิ
ทำแซ่บอยู่สิเด้อ
ไปหาบ่วงกัน
แม่ผู้ใหญ่ก็ตำแซ่บตำแซ่บ
อ๋อเขาบ่ว่างบ่บ่วงเนี่ยนั่นน่ะ
พี่โพอันนี้นอหวายได้อโพนี่อันนี้หวายนะ
เออ ขอบคุณครับไทยบ้านนอก โอ้
ของผมอ่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รู้ใจ
รู้ใจอยู่แล้ว
รู้ใจอยู่แล้ว
ทำไมข้าวผมติดมือคนอื่นไม่ติด
นี่
เราเล่นปรุงนี่ไงเราเล่นปรุงนี่ไง
เอาน้ำมันพืช
นี่นี่นี่เอาไข่
ใบปูนใบดินน่ะติดอ่ะ
แสดงว่าขาดน้ำมันหมูมาได้ด้วย
แต่แม่ผู้ใดก็ยังยากเลยเดี๋ยวนี้ฮะ
แม่พูดอะไรรับ
กินก็ได้
แจวหัวโปก รอนิดนึงนะครับ
กินข้าวเหล่านี้จะไม่หยิบ
รอรอรอ
อันนี้เจ้านะ
สมัยก่อนคนเรากินข้าวอ่ะ ไม่มีช้อนเด้แต่นี่หยิบเอามามาย้อนยุคย้อนยุคต่อมาก็เริ่มใช้เอาไม้ไปทำช้อนบอก
หอยกิบกี้
ไม่ไผ่
หอยกิบกี้มันจะบอก
ไม่ไผ่เขาแต่งเป็นช้อนได้แล้วเขาเอาป่าน่ะ
กับ
ไม่ไผ่กับปูมะพร้าว
เออ
ใบตองกาบลาตัว
โอ้แต่ก้อน
มันจะกาบลาอยู่บ่
แต่ก้อนไซส์หลายเลยล่ะกระโปรงมะพร้าว
ลุงว่างไปเอากันยิ่งสังกะสีไม่นะ
เอา
กล้วยมันเลื่อนไปเลื่อนมา
เจ้าหาย
เอาห้าอีกแล้วเจ้า
แล้วเราติบข้าวเมื่อกี้
กินข้าวฮะ
ติบข้าวเมื่อกี้นี่แหละ
โอ้ยไม่กินได้
โอ้ยเอาไว้ตัวนั้น
ไม่ได้บอกเขานั่น
เอาเลยครับลุงวาง
เต็มบ่
หันละไปขาแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าฮักแพงแบ่งปันครับเนี่ยนี่เห็นไหมครับผมอ๋อบริจิบเขาติ๊บติ๊บโอ้เห็นเขานะเอาเข้าเข้าเข้า
ข้าวเช้า
ไม่อึดไม่อึด
เข้าเข้าเออเว้ยเนาะ
ข้าวเช้าเที่ยงนะครับกับข้าวเที่ยงเนี่ย
บอกใคร
กินแล้วก็ไปหาเมียด้วยป่ะนี่เด้อกินแล้วไปหาเมียไปหาจีบผู้สาวกินข้าวเดี๋ยวกินใหม่ๆเนี่ย
ข้าวแล้วไปนอนเย็น
ผู้สาวก็จะหาจับมือผู้บ่าวเขาจะหยอกจับผู้บ่าวจับมือมันบ่เขามือสาวๆเนี่ยเขาจะบอกโอ้ยคนขยัน
โอ้เจ๋วเลยจะบอกใคร
คนขยันตรงนั้น
คนดูของมัน
คนดูประมาณ
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
อะไรเมียงามเลยแบบนั้น
หอมมะลิ
ว้ายหอมยีเนาะบัดนี้
ตำไม่
อืม
ใส่ปลาแดกนะบ่ใส่ปลาแดกมันประดับกิน
อันนี้หน่อไว้ใหญ่ด้วย
กิโลละ1,000 บาท
ใส่ปลาแดกกินกิน
เอ้าแล้วมันจะกิน
เกมฝากเลยนะครับ
มันจะกิน
9 ขีดครึ่ง
เอาไปจำบ่
จำอะไรแล้วล่ะ
มันโกง
ขายได้เลย
มาลุงจิม
เอาก่อนเอาก่อน
โอ้เอาก่อนคือเอากิ๊บก่อนใช่ไหม
เอากินก่อนพอก่อน
ยายที่เอามาเกลือมาให้ทางคุณลุงมาแน่
มานี่เรามีละเบิดละ
มะเขือบ่
เบิดละเบิดละบ่มีละมั้งมาจากปลูกใหม่เฮ้ย
คิดว่าอันนั้นมันก็ได้
จ้ำน้ำซื้อกับแซ่บได้อะไร
เจ้าจำเนาะ
หอมหอดพี่เลยเด้อแม่
แซ่บขนาดแล้วหอมเพิงเนาะทุกคน
หอมหอดพี่หรอ
ไม่แข้งน้อย
อันนั้นนะต้นแมงแข้งเนี่ยไปตลาดต้นไม้น่ะซื้อมาให้แน่ต้นแมงแข้ง
ต้นอะไรนะต้นแมงแคง
ถามเขา
ต้นนั้นแข็ง
ขึ้นแม่งแข้ง
แล้วแมงแคงมันจะมาก่อบ่ลุงถ้าเรา
โอ้ยเนาะเจ็บ
ต้นมันเป็นกลิ่นเลย
เอาตั้งนัดด้วย
ยาย
เอาทางคุณยายสมรไปตั้งเป็นการส่วนตัวหน่อย
ว่า
ไม่ต้องเป็น
ต้นแมงแคงมาแล้วมันจะเป็น
ว่าแบบเมื่อกี้นะ
มันจะมาจับเหรอ
มันมาจับเหรอแมงแคงมันจะมาจับเหรอยายถามอย่างนี้
บอกกแมงแคงมันเป็นกลิ่นมันกลิ่นใบกลิ่นต้นมันเหมือนแมงแคง
คุณลุงบอกว่าให้ไปซื้อต้นแมงแคงมาได้ก็คิดว่าซื้อมาปลูกแล้วแมงแคงมันจะมา
เจ็ดเจ็ด
แกหัวปลูก
บ่ฮู้ก็อยู่ซื่อๆ
แล้ว
โอ้โหลูกเคย
ยังอีกทีเอ้ย
ลูกเขยใครเป็นลูกเขยโอ้
ลูกสาวแล้วครับลูกสาวแล้วครับ
เปิดเผยแล้วนะครับ
ลูกสาวสวยเด้ออย่าก็เพราะไอ้ลูกสาวแกอ้างลูกสาวแกสวยแล้วแกถึงพูดอะไรไม่เกรงใจคนอื่นเขาน่ะเออ
น้องจิม
ว่าเขาจะยอมอ่ะอะไรพูด
เปิดเผยแล้ว
มาที่ว่าเขาจะพูดครับครับ
เปิดเผยแล้วลูกเขย
เช็ดเอาสักดอกดิเช็ด
อุ้ยไม่ให้ตลอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงยายสมอนใครเป็นลูกเขยยายสมอน
พูดชิดปากแผล
ชิดปากแปร
ปากแปรแล้วพี่น้อง
เอาสิมาเดือนหน้านี่เลย
พิษมาเดือนหน้า
เฮ้ยยายยายเอิญ
มาแล้วเปิดตัวเลยเด้อ
เออลูกเขยมากินข้าว
เพิ่นมากินเพิ่นกินอย่างนี้นั่น
มาแล้วเปิดตัวเลยเด้อ
ข่าวเด้อลูกเด้อ
มาแล้วก็เปิดตัวเคยก่อนเฮ้ลูกเขยก่อนยายสมอนลูกเขยแล้ว
เอาแบบนี้เลยนะบอกปวดผักกลาง
เคยสะดุ้งเลยเพิ่งรู้ตัว
เป็นลูกเคยตั้งแต่
ไก่บ้าน
ไหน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 มีรูปไหม